ครับ มาพบกับช่อง ALeXza SASI ปาค่ะ วันนี้มาดูกันเลยเดี๋ยวจะเป็นอย่างไร มาดูกันเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาทำรูป ปั้นกันนะคะเดี๋ยวจะมากดกันเลยนะคะ นี่นะคะที่จุ๋ยทำเป็นแบบบ้านนะคะ นี่นะคะมันจะเป็นทำแบบบ้านนะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูกัน นี่นะคะมันจะเป็นบ้านนะคะ
โอ้เป็นบ้านเลยเหรอคะ
อันนี้ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ
เออบีบทำไมเราทำมาแล้ว ทำอันใหม่สิ
เดี๋ยวจะ
ทำมาระวัง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะกดดีนะคะ เดี๋ยวจะกดดีนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยว จะเอาไซส์นี่นะคะ รูปปั้นเป็นผล เดี๋ยวจะเป็นเขียง นี่นะคะมันจะเป็นเขียง มันอัดแน่นมากนะคะแล้วก็บีบมันเลย
อืม
พอยังคะ
ยัง แล้วก็บีบมันเลยบีบมันเลย บีบมัน
บายบายก่อนเร็วบายบายก่อน
บ๊ายบายอะไร
บายบายช่องก่อนเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว
บายบายก่อน
นี่นะคะมันจะเป็นแบบรูป เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะทำเป็นต้นไม้นะคะ เดี๋ยว
เอาต้นไม้แล้วก็ปิดคลิปนะ
โอเค นี่นะคะมันจะ เป็นแบบ รูปสัตว์ รูปอะไรต่างๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะความลองบีบดูนะคะว่าเป็นอย่างไร นี่นะคะเดี๋ยวจะลองบีบข้างล่างดู
ลูกอะไรนะ
อันนี้จะเป็นรูปต้นไม้นะคะ แล้วก็
พอแล้วค่ะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ
รอรอลาเร็ว
สวัสดีค่ะเร็ว
อืม
สวัสดีค่ะขออย่าลืมกดไลค์
มองกล้องด้วยสิ
แล้วก็ ขอละขอกดไลค์กดแชร์กดซับ ไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายมาดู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 
เออ